ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณโค้งสุดท้ายของอาจารย์คนโคราชนะคะ เพิ่นก็ให้มาบ่หลายโตนะคะให้มาทั้งสามโตทั้งสองโตทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับหลักร้อยเพิ่นก็ให้มานะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชนะคะ โค้งสุดท้ายงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์นนทิยาโทรมารบกวนพ่อค่ะ
บอครับบอบอบรบกวนเลย
ว่านนี้สองสามมือแล้วไม่ได้โทรกลับ ยากจักหน่อยเพิ่งจะได้โทรกลับมื้อนี้ก็เอารถไปซ่อม
ครับ
ใกล้มือมาอาจารย์เป็นยังไงคะฝันดีบ่
อ่า อืมแฟนบอกครับ
ค่ะ
เออเราไปส่งข่าวเรากับไม่ได้บอกอย่างนี้ล่ะเราไปอยู่ชลบุรีเนาะเรากับ ไปเบิ่งต้นไม้ก็เลย บอกคอยได้คุยกันมาไหนแต่ว่าเราก็ไลน์มาทุกมื้อแหละแต่ว่าเราก็บ่ได้บอกว่าฝันอหย่างนั้นล่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ตัวเก่านั่นละ
สูตรคำนวณนี่เป็นโค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะอาจารย์คลิปนี้โค้งสุดท้ายแม่นบ่ค่ะ
ครับสูตรนี่โค้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
สูตรนี่มั่นใจเลขมั่นใจอยู่ มั่นใจอยู่เลขนี่สูตรนี่ว่ามั่นใจครับอยู่เลยล่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ เอา เอ่อเลขบน
ค่ะบน
เลขบนเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนเลข วิ่ง วิ่งสองบนสองกับแปดครับ
ค่ะ สองกับแปดเน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
เน้นแปดครับ
เน้นที่เลขแปด
สองกับ มีโอกาสเป็นหลักร้อยแล้วครับมีโอกาสเป็นหลักร้อย
ค่ะ
เอ่อ จับคู่แปดสอง
แปดสอง
แปดสาม
แปดสาม
แปดห้า
แปดห้า
แปดหก
แปดหก
เน้นแปดห้าก็แปดหกครับ
เน้นแปดห้าแปดหก
ครับ เอ่อสามตัว
สามตัวบน
เอ่อหลักร้อยกันนะครับหลักร้อยกันลืมไป
ค่ะ
หลักร้อย สองห้าแปดครับ
มีสองมีห้ามีแปดเน้นตัวไหนคะอาจารย์ลักลอย
เน้นสองครับ
เน้นที่เลขสอง
สองกับห้านะ
สองกับห้า
ครับ อ่าสามตัว สามตัวสองแปดห้า
สองแปดห้า
สองแปดห้าสองแปดหก
สองแปดหก
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสาม เน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
เน้นสองแปดห้า
สองแปดห้า
ครับสองแปดหกครับ
สองแปดหกเป็นตัวเน้น ตามข้างล่างเลยค่ะอาจารย์
ลาง ลาง เอ่อศูนย์กับเก้า
ข้างล่างวิ่งศูนย์กับเก้าเน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
เน้นศูนย์ครับ
เน้นที่เลขศูนย์
ศูนย์โอกาสมีมาได้กับเก้ามาได้มีโอกาสมาได้ครับศูนย์กับเก้า
ค่ะ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนตัวตัวเน้นแค่นั้นเอง เอ่อ จับคู่ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เก้าห้า
เก้าห้า
เก้าหก
เก้าหก
เน้นศูนย์ห้าตัวเดียวครับ
เน้นศูนย์ห้า
อืมตัวศูนย์เก้าเขาร้องไว้ ครับเน้นศูนย์ห้าตัวเดียว
อ้าวสรุปแนวทางของอาจารย์คนโคราชโค้งสุดท้ายงวดวันที่สองพฤษภาสองห้าหกเจ็ด หลักร้อยมีสองมีหามีแปด เน้นที่เลขสองก็เลขหาหลักร้อย ข้างบนให้วิ่ง มีสองกับแปดเน้นที่เลขแปดจับคู่ให้แปดสองแปดสามแปดห้าแปดหก เน้นที่แปดห้ากับแปดหกสำหรับเลขสามตัวมีสองแปดห้าสองแปดหก ห้าแปดสามเน้นที่สองแปดห้ากับสองแปดหก อ้างให้วิ่งศูนย์กับเก้า เน้นเลขศูนย์จับคู่ให้ศูนย์ห้าศูนย์หก เอ่อศูนย์ห้าศูนย์เก้าเก้าห้าเก้าหกเน้นที่ศูนย์ห้าหางเดียวตรงกันว่าค่ะอาจารย์
ครับตรงครับตรงครับ
อ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับขอให้สวยหมันทุกทุกคนครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
ค่ะพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนโคราชนะคะคลิปนี้เพิ่นก็ให้ แยกบนแยกล่างนะคะเป็นโค้งสุดท้ายสำหรับความฝันก็ยืนยันว่าโค้งสุดท้ายบ่ฝันนะคะ นะคะแนวทางของอาจารย์เพิ่นก็ ให้ทั้งคลิปแรกทั้งคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ ทุกคลิปทุกคลิปนนทิยากับทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะกับว่ามีผู้ใดรู้นะคะ ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะเฮากับทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ สรุปว่าคลิปนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์คนโคราชนะคะ โค้งสุดท้ายงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ นนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ นะคะ อาจารย์คนโคราชงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดโค้งสุดท้ายนะคะลักร้อยเพิ่นมีสองมีห้ามีแปดเน้นที่เลขสองกับเลขห้านะคะ สำหรับเลขวิ่งนะคะ วิ่งบนมีสองกับแปดเน้นที่เลขแปดนะคะ เลขสองตัวจับคู่ให้แปดสองแปดสามแปดห้าแปดหกนะคะ เน้นที่แปดห้ากับแปดหกนะคะสำหรับเลขสามตัวมีสองแปดห้า สองแปดหกเป็นตัวเน้นนะคะกับสองแปดห้านะคะห้าแปดสามเป็นตัวรองนะคะ สำหรับข้างล่างนะคะวิ่งศูนย์กับเก้าเน้นที่เลขศูนย์จับคู่ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เก้าห้า เก้าหกเน้นศูนย์ห้าเม็ดเดียวนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์คนโคราชนะคะ สุดยอดอีหลีนะคะ สบายมากๆ นอนขายก็ได้นั่งขายก็ได้
ไม่ได้ขายเลย
อืมเราหยอกเพิ่นเพิ่นขายข้าวโพดขาย แม่งนั่งขายนอนขายโอ้มีหอดปลา สุดยอดอีหลีมีทุกอย่าง มีหอยมีปลา มีหมูป่าด้วยผู้ใดอยากกินหมูป่านี่เด้อเพิ่นเฮ็ดไว้เป็นแพ็คเป็นแพ็ค สุดยอด มะม่วง ปลาแห้ง
ถ่ายทอดสดเลย สิบอกให้ชัดๆเลย
โอ้สิเอาให้ชัดๆสิถ่ายทอดสดเลยสิไปเว้าอยู่เฮียนแม่นบ่